ผมแนะนำเลยนะรุ่นนี้ถือว่าดีเลยนะ เอาไปต่อนอกรถใช้กล้อง Action Cam น้ำหนักไม่เยอะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะ สวัสดีครับผมซีตาช็อปออนไลน์ครับผมหลายๆคนนะครับเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์เขาเรียกว่าไปยึดติด suction cup อ่ะอ่าซึ่งจริงๆในตลาดตอนนี้มันมีแต่แบบไซส์ใหญ่ๆอ่าง่ายๆว่าตัวถ้วยดูดเนี่ยหลักๆจะมีประมาณ สี่จุดห้า นิ้ว ห้า นิ้วอะไรเงี้ยใหญ่ๆไปเลยนะครับบางคนอยากได้ที่เล็กๆง่ายๆใช้กล้องตัวไม่ได้ใหญ่มาก ก็อยากจะหาตัว suction ตัวดูดกระจกที่เขาเรียกว่าดีขึ้นมาหน่อยอ่าเราเห็นในตลาดเนี่ยจะมีตัวเล็กๆก็เหมือนที่ติดรถจะเป็นแบบดูดธรรมดาถูกไหมไม่ใช่แบบปั๊มลมเหมือนตัวใหญ่ พวกที่มีปั๊มลมเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ๆมาก ทาง NEEWER ครับเห็นปัญหาตรงนี้ก็ออกรุ่นตัวนี้มา CA หนึ่งศูนย์สี่ เป็น suction cup ขนาด สามจุดห้า นิ้ว แต่เป็นระบบปั๊มลมนี่ ปกติเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไอ้พวก holder ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบถ้วยสุญญากาศดูดธรรมดาไม่ใช่เป็นตัวอัดลมแบบอย่างนี้ ถามว่าต่างกันยังไงไอ้แบบสุญญากาศเวลาเรากดหนีบเนี่ยมันก็คือหนีบเข้าไปเนี่ยมันก็ดันลมออกเหมือนกันแต่มันจะไม่เหมือนลักษณะการเป่าไล่ลมอย่างนี้ เวลาเป็นปั๊มลมอย่างเงี้ยมันแน่นกว่ามันดูดได้ดีกว่าอ่าทีเนี้ยไอ้ CA ศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยมีอะไรบ้างในเซตนะครับก็จะมีตัวถ้วยตรงเนี้ย suction cup ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ตรงเมาส์เนี่ยจะเป็นระบบปั๊มลมนะนี่เป็นปุ่มอย่างนี้กดหลักการใช้งานครับง่ายๆ ให้คุณกดดูดเข้าไปที่คุณต้องการจะยึดนะครับแล้วก็ปั๊มจนมันเขาเรียกว่ามันเป็นสุญญากาศ คือตัวนี้มันจะดันลมออกนะครับขึ้นมาตรงฐานตรงนี้วัสดุเป็นโลหะแข็งแรงอ่าตรงนี้ตอบโจทย์เพราะสังเกต suction ตัวเล็กเนี่ยส่วนใหญ่พลาสติกทั้งนั้นนะครับไม่ค่อยมีที่เป็นโลหะ ตัวนี้เป็นโลหะแข็งแรงทนทานนะครับผมตัวเมาส์ตรงนี้นะครับเขาจะให้เป็นหนึ่งต่อสี่ซึ่งคุณสามารถเอา Magic Arm ต่างๆ มาต่อได้ แต่ในเซตเนี่ยเขาก็ให้ Magic Arm มาอันนึงนะ เป็นไซส์แบบนี้ไม่ได้ใหญ่มาก บางคนอยากได้ใหญ่กว่านี้คุณก็ไปหา Magic Arm ที่ใหญ่กว่านี้เข้ามาใส่ ใช้งานง่ายครับ ก็หมุน Magic Arm ตัวนี้เข้าไปเลยเลยอ่าหน้าตาก็จะเป็นเหมือน suction ที่เราเห็นเคยเห็นละทีนี้ต่อกล้องต่อไงนะครับ ต่อกล้องต่ออะไรเงี้ยถามว่าต่ออะไรได้ แนะนำนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ผมแนะนำว่าประมาณพวก Action Cam กับมือถือเนี่ยกำลังดี พวกกล้องใหญ่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยขนาดตัวถ้วยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ในเซตเนี่ยครับเขาจะให้หัวจับสมาร์ทโฟนมา หนึ่ง ตัว หัวจับสมาร์ทโฟนเขาให้มาเลยนะในเซตหนึ่งตัว เป็นระบบสปริงล็อกนะ แต่งานโอเค นี่มียางรองอะไรเงี้ยเรียบร้อยนะครับ มีช่อง cold shoe ให้ด้วย ใส่มือถือได้ มือถือไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มละหนึ่งละ ต่อมาครับที่เขาให้เพิ่มมาคืออะไร คือหัว tripod สำหรับพวกกล้อง action cam ต่างๆ นี่ ก็ใส่พวก GoPro พวกอะไรเงี้ยได้นะครับผม ตัวเนี้ยนะครับน้ำหนักรวมทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยกว่ากรัม ถ้าเทียบกันกับในตลาดที่เป็นตัวจับอย่างเงี้ยที่มือถือเนี่ยตัวนี้ดูน้ำหนักเยอะกว่านะ แต่อย่างที่บอกด้วยวิธีการดูดมันเนี่ยเป็นลักษณะปั๊มลมมันดูดแรงกว่า พวกที่เป็นแบบตัวหนีบธรรมดา suction ธรรมดามาก อันนี้ต้องบอกนะเวลาดูดแน่นๆจริงๆนะครับเวลาออกเนี่ยจะมีจุดให้งัดตรงนี้สังเกตนะจะเป็นตุ่มสองอันอ่างัดตรงนี้ถึงจะออกนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบเลยเนี่ยบางคนซื้อตัวดูดกระจกอะจับมือถือในรถเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแน่นกว่าเยอะนะหลายๆคนเจอว่าไอ้ตัวดูดกระจกเนี่ยดูดสักปั๊บร่วงยางเปื่อยยางอะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยปั๊มลมเงี้ยแน่นกว่าแน่นอนบางคนอยากได้ที่จับมือถือดีๆอ่ะผมแนะนำเลยนะรุ่นเนี้ยถือว่าดีเลยนะอ่าวัสดุแข็งแรงมากเป็นโลหะไม่แตกไม่กรอบแน่นอนเนี่ย Magic Arm ทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะอ่าถือว่าดีเลยสเปคนะครับเขาบอกตัวเนี้ยเวลาดูดแน่นแล้วเนี่ยโหลดได้เท่าไหร่เขาบอกว่าโหลดได้ที่สองกิโลแต่แนะนำนะตัวเนี้ยผมว่าประมาณเจ็ดร้อยกรัมไม่เกินเอาแบบ safe เลยนะอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับภาพการใช้งานตัวอย่างให้ดูว่าเวลาดูดแล้วแน่นแน่นขนาดไหนแล้วการใช้ใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้งานครับผม เป็นไงบ้างครับผมเห็นกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว CA หนึ่งศูนย์สี่ นะครับใครที่กำลังหาตัวดูดกระจกสำหรับติดมือถือในรถหรือกล้อง Action Cam อ่ะผมว่าตัวเนี้ยควรเป็นตัวเลือกแรกๆนะเพราะด้วยระบบดูดเนี่ยเหนือกว่าที่จับมือถือในรถหลายๆตัวในตลาดแน่นอนนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่จับมือถือเราก็เห็นเป็นแบบบิดสุญญากาศไอ้ตัวเนี้ยเป็นปั๊มลมอย่างนี้เลยนะครับใครกำลังหาอยู่ตัวเล็กใช้งานง่ายๆหรือจริงๆเนี่ยเอาไปต่อนอกรถใช้กล้อง Action Cam น้ำหนักไม่เยอะตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์นะไม่ใหญ่เทอะทะนะครับผมใครกำลังหาอยู่เนี่ยจัดกันได้เลยครับผมถ้าลูกค้านะครับสนใจสินค้าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับสามารถซื้อได้ที่ Zetaverse ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe คลิปของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทาง Zetaverse นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม